หลวงปู่ท่านนี้เคยมีตำนานว่าเหยียบน้ำทะเลแล้วกลายเป็นน้ำจืดเพื่อให้โจรสลัดที่จับตัวท่านรอดชีวิตและกลับตัวเป็นคนดี ใช่ครับ นั่นคือหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด เอ๊ะ และนอกจากเรื่องนี้ยังมีเรื่องอื่นอีกหรือเปล่า สวัสดีครับ เรื่องราวจากวังพระวันนี้จะพามาฟังเรื่องราวตำนานของหลวงปู่ทวดว่าถ้าไม่ใช่เรื่องเหยียบน้ำทะเลจืดยังมีอภินิหารเรื่องราวอื่นๆอีกหรือเปล่า เอาละครับ ถ้าเกิดว่าพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับ สมเด็จพระราชมุนี อีกชื่อคือสมเด็จเจ้าพระโคะหรือที่เราเรียกกันว่าหลวงปู่ทวด ย้อนไปสมัยที่ท่านยังเป็นเด็กพ่อและแม่ของท่านนำท่านไปผูกเปลนอนเอาไว้ใต้ต้นไม้แต่อยู่ดีๆก็มีงูจงอางตัวยักษ์เลื้อยเข้ามาพันรอบเปลพ่อและแม่ของท่านตกใจมากว่ากลัวว่าจะทำร้ายในยุคสมัยนั้นมีความเชื่อเรื่องงูใหญ่กันมากครับว่าเป็นเทพารักษ์หรือว่าเป็นองค์เทวดาที่ปลอมตัวมาจึงทำให้พ่อและแม่ของท่านไปหาเครื่องเซ่นไหว้เพื่อจะถวายให้งูใหญ่ตัวนั้นไม่ให้ทำร้ายท่านครับและนั่นก็เป็นอีกหนึ่งปาฏิหาริย์เพราะมันเกิดขึ้นจริงงูใหญ่ตัวนั้นกลับเลื้อยออกไปโดยไม่ทำร้ายใครแต่ก่อนที่งูใหญ่ตัวนั้นจะเลื้อยไปก็ได้คายดวงแก้วดวงใหญ่ทิ้งเอาไว้จากนั้นเศรษฐีผู้เป็นนายผ่านมาเห็นจึงยึดดวงแก้วดวงนั้นไว้เพราะคิดว่านั่นคือสิทธิ์ของตนชีวิตกลับตาลปัตรจากเศรษฐีสู่การสูญเสียเมื่อเศรษฐีได้ดวงแก้วดวงนั้นไปทั้งการเงินการงานหรือสิ่งต่างๆครอบครัวก็ยิ่งแย่ลงแย่ลงขึ้นทุกวันเศรษฐีต่างสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นวันหนึ่งเศรษฐีจึงฉุกคิดได้ว่าหรืออาจเป็นเพราะดวงแก้วที่ท่านไปเอามาก็เลยได้ทำการคืนดวงแก้วดวงนั้นให้กับพ่อแม่ท่านไปหลังจากนั้นก็เลยได้ทำการปลดปล่อยจากการเป็นทาสและยกหนี้สินให้อีกด้วยครับหลังจากนั้นครอบครัวของท่านก็ได้กลายเป็นไทยและมีชีวิตที่ดีขึ้นเล่ากันว่าปัจจุบันดวงแก้วดวงนั้นยังถูกเก็บรักษาอยู่ที่วัดพระโคะจนถึงตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครได้เดินทางไปที่นั่นก็สามารถไปรับชมกันได้ครับตำนานของหลวงปู่ทวดยังไม่จบติดตามต่อ part 2นะจ๊ะ